สวัสดีครับ วันนี้มากัน แปลงสลวงนะครับ แปลงใหญ่นะครับ10 ไร่นะฮะ อันนี้ก็ ทางเข้านะครับ ถนนเข้านี่กว้างมากฮะ อันนี้รูปแปลงนะครับ ด้านหน้าก็ติดลำเหมืองนะฮะ ด้านท้ายติดลำเหมืองเหมือนกันนะครับ อันนี้คือด้านหน้าแปลงนะครับ แปลงจะอยู่ด้านซ้ายมือนะครับ เนื้อที่ก็10 ไร่พอดีนะครับ อันนี้คือฝั่งทิศตะวันออก ของแปลงนะครับ ไม่เปลี่ยวนะฮะ เพราะว่า ตรงกำแพงนี่ก็เป็นบ้านนะครับ ใกล้ โรงเรียนเปรมนะครับ โรงเรียนนานาชาติเปรมประมาณ13 กิโลนะครับ ใกล้น้ำตก สายหมอกประมาณ6 กิโลนะครับ จากแปลงไปถนน107ก็ประมาณ10 กิโลนะฮะ มีโชค32 กิโลนะ มีโชคพลาซ่านะครับ แล้วก็เซ็นทรัลเฟสติวัล34 กิโลนะครับ ด้านนี้เป็นด้านทิศตะวันตกของแปลงนะครับ ก็แปลงนี้เหมาะสำหรับสร้างบ้านพักอาศัยนะฮะ ทำรีสอร์ทอะไรนี้นะฮะ หรือว่าจะทำเกี่ยวกับการเกษตรก็ได้นะครับ แปลงใหญ่10 ไร่นะฮะ ราคา อยู่ที่ไร่ละ 500,000 บาทนะครับ หากท่านใดสนใจก็มาคุยราคากับทางเจ้าของได้นะครับ สภาพพื้นที่นะฮะ ตอนนี้ก็เตรียมตัดหญ้าคะนาจะลงนากันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็โฉนดก็มี3ใบนะครับ รวมแล้วก็เป็น10 ไร่พอดีนะครับ เป็นเอกสารโฉนดครุฑแดงนะครับ ราคานี้ แถวนี้แปลงนี้ถือว่าถูกที่สุดแล้วนะครับ 500,000 บาทนะครับ ตรงใกล้ๆฝั่ง ทิศตะวันตกซ้ายมือนะฮะ ก็เป็นบ้านของฝรั่งนะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงนะครับไม่เปี่ยวครับบรรยากาศโล่งๆนะฮะ ใกล้ถนนเส้น3009 450 เมตรนะครับ ทางเข้าก็เข้ามาทาง มหาวิทยาลัยราชภัฏนะครับ วิทยาเขตสลวงนะครับเข้ามาทางนั้นเลยฮะถนนกว้างมากครับ ก็เข้ามาเรื่อยๆนะฮะมันก็จะมีซอยนะครับซอยเข้ามาอีกนิดหนึ่ง ตรงที่ก่อนจะถึงแปลงนี้ก็มี เป็นถนนดินนิดหนึ่งนะครับ แต่ก็ไม่มีหลุมบ่อนะครับ บรรยากาศดีมากครับมองเห็นทิวเขาทางฝั่งด้านทิศตะวันตกนะครับ ส่วนแปลงหันหน้าไปทางทิศใต้นะครับ ตรงจะข้ามเข้าไปหาแปลงนี้ก็จะมีลำเหมืองนะครับ ข้ามลำเหมืองเข้ามาหาแปลงแล้วก็ทางทิศเหนือของแปลงนี่นะครับก็จะมีลำเหมืองนะฮะ ลึกลงไปอีกประมาณ 2 เมตรนะครับเพราะว่า ระดับดินพื้นเนี่ยนะฮะมันจะสโลปไปทางด้านทิศเหนือนิดๆนะครับ จะเอียงลงไปทางด้านทิศเหนือนะฮะพูดง่ายๆนะครับ แล้วก็ทางด้านทิศเหนือเนี่ย จะมีลำเหมืองลึกกว่าแปลงนะฮะเลียบแปลงทางด้านทิศเหนือเนี่ยลึกประมาณ2 เมตรนะมีน้ำไหลตลอดนะครับ10 ไร่ถ้วนนะครับไร่ละ 500,000 บาทนะครับ ราคาคุยต่อรองกับเจ้าของได้ครับผม ก็เป็นเขตติดต่ออำเภอแม่แตงกับแม่ริมนะครับแปลงนี้นะฮะ ไฟฟ้าน้ำประปาถึงนะครับ ตรงขอบท้ายๆแปลงก็จะมีสวนกล้วยนะครับที่ปลูก ขอบชิดลำเหมืองอยู่นะครับทางด้านทิศเหนือนะครับ แปลงนี้นะฮะสามารถพัฒนา ได้หลายอย่างนะครับ จะขุดเป็นคลองเป็นบ่ออะไรก็ได้นะครับ ที่10ไร่นี้เยอะนะฮะเหลือเยอะนะครับ เราไม่ต้องถมก็ได้ฮะใช้ ขุดดินขึ้นมา กบมาถมระดับที่มันต่ำมันเตี้ยเนี่ยได้เลยนะครับ อันนี้คือฝั่ง ทางด้านทิศเหนือนะครับ แนวต้นกล้วยนี่นะฮะแล้วก็ชิดไปทางซ้ายนั่นก็จะเป็นลำเหมืองลึกๆลงไปนะครับ มีน้ำไหลนะครับ ตลอดนะฮะ มันจะดูรกนิดหนึ่งฮะมองไม่ค่อยเห็นน้ำนะฮะ ถือว่าหายากนะครับราคานี้นะฮะแล้วก็ทำเลบรรยากาศ โปร่งๆโล่งๆอย่างนี้นะครับแถวแม่ริมนะครับ หากท่านใดสนใจก็แวะมาชมกันได้นะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ